ดีครับข่าวดีสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ หรือคนที่อยากจะเปลี่ยนงานก็ปัจจุบันเรามี ยี่สิบห้า สาขาแล้วก็จะเพิ่มอีกแล้วนะในช่วงปลายปีแล้วกันนะน่าจะสักเดือน สิบสอง กว่าจะก่อสร้างเสร็จก็จะมีสาขานิมิตใหม่นิมิตใหม่ สาขาทุ่งสงสาขาพระรามสองด้วยขาชะอำหัวหินสี่ที่แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มอีกไหมก็กำลังดูที่อยู่พวกกระบี่ชุมพรอะไรเงี้ยกลุ่มสาขาเนี่ยเราต้องการรับสมัครเซลล์ขายขายแล้วก็ช่างเด็กล้างรถคนขับรถทั้งหมดเลยใครที่ต้องการที่จะร่วมงานกับเรานะแล้วก็สาขาที่เรามีอยู่ปัจจุบัน ยี่สิบห้า สาขาเนี่ยบางสาขาก็ขาดบุคลากรคุณภาพมาร่วมงานกับเราเช่นเซลล์อย่างอาชีเช่นสาขานครปฐมเรายังขาดเซลล์แล้วก็ช่างยนต์ยังขาดอยู่บางสาขาอย่างเช่นบางใหญ่เราก็ยังขาดช่างยนต์และก็เซลล์อยู่ก็ประมาณนี้นะหลายๆสาขาก็ค่อนข้างเต็มแล้วล่ะใครที่อยากมาร่วมงานกับเรานะครับยินดีเลยนะก็ในส่วนสำนักงานใหญ่เราโอ้โหขาดเยอะมากนะครับเพราะว่ายอดขายเราแตะพันล้านต่อปีแล้วนะแต่พนักงานเรายังไม่ไม่พอเลยนะครับเช่นพนักงานบัญชีธุรการนะครับเสมียนนะครับอ่า audit ตัดต่อแล้วก็แอดมินตรงนี้ใครที่อยู่สมุทรสาครนะอยู่บ้านเราจะอยู่ที่บ้านขอมถนนเอกชัยถ้าอยู่ใกล้ๆทำงานใกล้ๆเนี่ยมาอยู่กับเฮียได้เลยก็ยินดีจะรับพนักงานเพิ่มเพื่อปีหน้าเราจะรุกตลาดกันนะครับปีนี้เราน่าจะจบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านยอดขายบริษัทเราแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราอยากจะได้สัก สองพัน ล้านก็ต้องใช้บุคลากรที่เป็นมันสมองภายในอีกเยอะเลยรวมถึงเราต้องการทีมบัญชีที่เป็น ซี เอฟ โอ เป็นบัญชีที่ Account Manager อะไรเงี้ยกลุ่มนี้ด้วยแล้วก็ เอช อาร์ ด้วยนะครับเราก็จะปรับองค์กรเราให้มาตรฐานมากขึ้นในปีหน้านี้ใครที่อยากจะเข้ามาร่วมงานกันก็ทักมาได้นะสามารถสมัครได้ตามสาขาที่ท่านต้องการได้เลยหรือเข้ามาที่เพจก่อนแล้วก็ถามว่ามีจังหวัดไหนจะว่างงานอะไรบ้างก็ได้นะครับปัจจุบันเรามีสาขาทั่วประเทศไงก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกันล่วงหน้าเลยนะกันนะครับขอบคุณครับ